สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตไปนะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน ฝาหลังตรงนี้ลูกค้ามันงอนะคะ แล้วก็ปุ่ม ข้างก็กดยาก บางทีก็กดได้ บางทีก็กดไม่ได้ จะประมาณนี้เลยค่ะ บางทีก็กดได้ บางทีก็กดไม่ได้ ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด
ลงเครื่องนะคือว่า
ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
พอเขาเขียน
ตูดชายชาร์จเข้า หนึ่งจุดหกศูนย์ นะคะ สัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ แต่จะกดยากหน่อย ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงก็เหมือนกัน
เอา
โอเค ตัวนี้เครื่องลูกค้าไม่สั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน สองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คลำโพงล่างกัน ลำโพงล่างได้ยินนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ